ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมาอยู่ที่ศาลปู่ตาเมืองสวงนะครับ มาตามต่อของงวดวันที่ 30 ธันวาคมนี้ 2565 นี้นะครับผมเนาะเพราะว่า 30 ธันวามันก็เป็น 65แต่ว่าว่าเลขที่ออกวันที่หนึ่งกะติดปีใหม่เลขออกวันที่ 30 นะครับ อืมถ้าเลขออกวันที่ไหนก็ทอยแกงคอยเด้อนะครับสงสัยก็จะเป็นนาจะเป็น 30ธันวานี่แหละ วันนี้มาตามต่อนะครับ อ่างวดที่แล้วเนี่ยป้าต่อยคนเมเซนเพิ่นเขย่าได้ CMC เนาะ993 เลขมันออก 93 เข้าเต็มๆนะครับ วันนี้มากันครบทีมหนุ่มอาร์มคนเดิมอาร์มพลชาแนล มาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์ทองแหล่คนเดิมบาวชัยบาวเขียดบาวไก่มาเมิดมาที่นี่มาเมิดเลยอ๋อโอเคโอเคครับผมนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม โอ้สงสัยจะรักพี่เหมือนเดิมนะครับ อ๋อมากี่เปอร์เซ็นต์มาไกลสวัสดีครับมานี่หน่อยมานี่หน่อยอ่าบ้าเกียรติมานี่มานี่อุ้ยอ้าวทีนี้เดี๋ยววางไหนอ่านี่คือบ่ฮะเอ้ยยังไง
อย่างเช่นครับ
เปอร์เซ็นต์อืมนะครับท่านผู้ชม
เออไอเออรอวะ
ฮะ
รอวะ
รอปกติรอจังไหน
ไม่ขี่กันนี้เลย
เอาท่านผู้ชมเอาตามนั้นแหละจะไปสาซื้อซื้อเสือเสือหาเบ้าเขียด เออ ไปตามต่อดีกว่าว่า อืม มือนี่สีขาวเหย้าเทียบที่เดี๋ยวตัวไหน เลขทูบไปตัวไหน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมูหรือจะจ่างวดนี้ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กับพร้อมทีมงานหลาย ๆ ขั้นวันนี้มากันทบทีมนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อนะครับ ผมนะ ไปท่านผู้ชมไปดูกันเลย โอเคครับ มาครับผมท่านผู้ชมนะครับอ่าอ่าไปเบิ่งกันเป็นโซเลียกันอีหยังเป็นไหนเนาะที่นี่
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นไงนักวัน
มาครั้งแรกแต่ยินแตะข่าวว่าน้องอามน้องอามมาสามงวดแล้ว
แมนสามสี่งวดแล้ว
เอา
เข่าสูงงวดเลย
ขอสี่งวด
สี่งวดแล้ว
มาหันกะเก้าเก้าสามที่ป้าต่อยคนมีเส้นแล้วขยอเซยมซี่
แมน ขะเยาแมนครับ
พอเสียก็ต้องเสียเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วครับ
แมนครับ
สี่งวด ติดติดที่ตามมา
แมนครับผม
เดี๋ยวงวดนี้ มามาขอโชค ฉลองปีใหม่กันเลย
แมนครับผม
เน้องน้องอามเนาะ
แมนป้าเฮา
ไปเอาพี่มาวินไปทางไหน
ป้า ครับพ่อหูแล้ว
คุณย่างเขาไปทำคุณแล้วสงสัยสินัดกิ๊กไว้ติ
อ๋อ
ไม่ อืมนะท่านผู้ชมนะอ่ะว่าไงเป็นไงบ้าง
มาหันเลื่อมซื้อ
เป็นไงบ้างอ่าเอาเอาเอาหนาวดี
เออ หนาวหนาวหนาวเป็นบ้านหนาวเออเออพัดดี
อ่าสวัสดีครับ
ว่าไกลหนาว
เออ
อ่าฮะอ่าหนาวดีก็ได้มาอยู่ที่ศาลปู่
ฮะ เออ
วันนี้ดีใจมาก
เออ เออ
อ่าวันนี้เจอไอ้เขียดผมไม่ค่อยชอบขี้หน้าเท่าไหร่
เออโอเค
อ่ายังไงต่อ
อ่า
บอกให้มันไปไกลๆส่งติงผม
เออ
โอเค
เอา
เอาเหรอ
ว่านุ่มอามค่ะอีหลีเด้ฟังภาษาเขียนภาษาไกลรู้เรื่อง
อืม โอ้เอาที่นี่เป็นเลยเนี่ย มิดอิงติงครับผม เออ นะครับ อืมเอาพ้องเดียคือใส่ถุงมือปานว่าเจ้าจะไปจับกูมือโกมไอ้ฟุตบอลแท้
แล้วขาดความอบอุ่น
เบิ่งต้องผมกับหูแล้วเขียบขาด
อ่า ครับผมร้านไหน
ปาด
ทำหนุ่มอาร์มคนเดิม
สิไปปราบยังนี่
หนาวมันหนาวเพราะว่า
หนาวโอ
หนา
้
เป็นคนหนาวนะแล้ว
วคักหนาวแน่
อ่า
ก็ลมแห้ง
อ่า
อืมใส่ถุงมือก็ให้โชคให้ลาบอยู่ได้ล่ะ
เบิ่ง น่ะ
หืม
เอาหกหาแปดเสยอื้อหือ
อืม
มีโชคมี
เฮ้ยได้ไหม
ใส่หยังความนั่น
ลาบมาฝากเลย เออ
บ่หกหาแปดข้างหลังมีหยังนั่นเออ
แฮชแท็กความ อืม
พอพอเดี๋ยวหลัง
นะครับ เป็นอะไรเก้าสาม
หืม ค่ะเก้าสาม
นี่
เข่าเต็มเต็มๆ
งวดที่แล้ว
เออ
งวดนี้คาดว่าปู่เพิ่นสิให้สามโตตรงๆเลยล่ะ
เนี่ย
เจ้ามั่นใจเนาะอาเนาะเพราะว่าเขามาขอซีหมดกับกับเขาซีเทียเนาะ
มั่นใจ แม่นเข่าเข่าทั้งสี่เทียเลย
อืม มีทีหนึ่งเขาสามตัวเนาะเขายันสามตัวเลย เอากระบา
เลขเซียมซี่เข่าสามตัวเลย
แมน
งวดนั้น
แต่ว่าเห็นแล้วดิ
เห็นแล้วคือกัน
หืม เป็นหรอบ่
ห้าหก
อืม
ไปวะ
แม่น
เอาผู้ชมดูนะ ดูนะห้าหก
เออหาหกเลขยักษ์ใหญ่น่ะ
ให้เรียกใหญ่ๆ
เลขหางามครับ
ใครสวัสดีครับ
นี่ครับ
นี่ไง
สวัสดีครับหมอไก่ครับ
ห้าหก
หมอไก่
อืมแม่นปะเป็นห้าหกปะ
แม่นนั่นเด้
อืมห้าหกแมนอ่าอะเดี๋ยวมาดูกันครับผมท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ
ครับสวัสดีครับหนุ่มอาร์มครับ
เอาตามสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
แจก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 
เอา
มา
ต่อ
แจกแจก
ขึ้น
อืม
นะครับเดี๋ยว
มาได้ไหม
ขออนุญาตไปจุดธูป
นะครับ มามามา
กราบไหว้ขอโชคขอลาภ
แจกแจก
อืม
ปู่ตาเมืองสรวงก่อน
ใช่แล้วเด้อ
เอาขึ้นมาไหมนะก่อนขึ้นมาไหม
คือว่ามีคนคือว่านั่ง
อะเขียดเขียดไปไหมเขียด
เขียนมาแล้ว
เขียดไปยัง
ลอยไปเทั้งลอยไปเทั้งโอ้โหขึ้นไปเทั้ง
ฮะ
ไปยืนกดเปลี่ยนเปลี่ยนที่ว่ากินอย่างยืนมา
มือเศร้าก็
ก็เขียนว่าจะไปนะมี
มือเศร้า
เดี๋ยวมาไกล
เรื่องเล่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกครั้งเลยครับท่านผู้ชม
มือเศร้ากับมือเศร้ากับไปปลุกอยู่
เตือ
เขียดปลาไปไปลุกลุกอาบน้ำพออาบน้ำปุ๊บตดเป็ดเป็ดยางตดเสยแม่เฮ้ยเนาะ
นั่นว่าไก่ใกล้ได้บัดเดี๋ยวเด้
อ้าว
อืม
อพุ่นไปพุ่นเลย
แสดงว่าเพิ่น
อ้าวเกียดเขียดกับไก่อ่าวัดดีกันมั้งทักทายกันมั้งนะเอา
เคลียร์กัน
เอาหวัดดีกันบ้างหวัดดีกันบ้าง
ทักทายกันมั้ง ทักทายกันดูดิ
ครับ
สวัสดีครับโอ้
โอ้
อันนี้สารวัตรประจำ
แต่ว่า
เออ
หมู่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเบิ่งเด้อเบิ่งหน้าบ่ไกลเด้อ
เออเออ อืม
เอาผู้ใดเป็นอายสองคน
อืม เกลียดแล้วเกลียดไม่ได้
เออที่นะ
อืม
ผู้ใดเขียนเป็นพี่บ่
เกียร์เป็นพี่ครับ
อืม
เอาลามลามเอา
อ๋อ
เกียร์
สัก
อันนี้เป็นพี่
เป็นพี่
อันนี้เป็นอายบ่
บอกไก่อยู่จักปีแล้วบอกไก่อยู่เท่าไหร่
บ่าวไก่จบมหกได้บ่แม่นสองปีแล้วบ่
อืม
สองปีมามายี่สิบ
อืม
ยี่สิบเบ้าเกียรติยี่สิบเก้า
เออ แม่นแม่นเพิ่นคัดเรียกฐานปีกาย
เนี่ย อืม
อ๋อ
ประวัติ
บ่เกียรติอะไรก็ยี่สิบเก้า
เบ้าเกียรติเป็นพี่ ยี่สิบเก้า
แมนเปล่า
อ่ะ
จัดเต็มเต็มๆงวดนี้ท่านผู้ชม
แม่ คุยกันโดนหลังกันท่านผู้ชม
พ่อทองแหล่ก็ได้จัดการพิธีนะครับผมนะ เตรียมธูปเตรียมเทียน
เว้นกล่องมาอยู่ข้างหลังจ้ะ
กับทางช่องมาวินชาแนลนะครับผมนะ เอากล้องมุมไผ่มุมไม่ได้เด้อจัดไปครับผมท่านผู้ชมตามนั้นครับ
สวัสดีครับ พูดแบบพูดแบบ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเด้อ
สวัสดีครับทุกทุกๆท่าน
ทุกท่านทุกคนครับ
บัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ครบทีมเลยมื้อนี้
ครบทีม
ครบจริง ๆ
ครบครบเลยแหละทุกช่อง
ทุกช่อง เบ้าเขียดเบ้าใช่
ทุกช่องแล้วก็ทุกซ่อง
เบ้าไก่
นะครับ
มาซ่องเดียวครับ
อืมเอาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอจุดถูกสักกัน
บริการมาเตรียมพร้อม
ไปไป
จุดถูกจังน้อยกัน
ไฟแจ็คมาเนี่ย
เอาท่านี่เพิ่งจุดตัวไฟครับ
โอ้ยลมแห้งเลยจุดติดนอกมาเนี่ย
ลม
ลงมาอืม
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ เดี๋ยวครับใจเย็น
วันนี้ทีมงานมากันหลายคนก็ใส่เวลาเนี่ยนะครับ
แป๊บหนึ่ง
อืม
เกี่ยวกับการจุดธูปจุดเทียนพอเตรียมจะได้กราบไหว้บอกกล่าวปู่ตาเมืองสรวงโดยการทุกทุกคนนะครับประชาธิปัตย์ครับ
ลมแห้งทั้งลมทั้งหนาวทั้งเย็น
อ่าท่านผู้ชมก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ
โอ้อาม
ตอนนี้อากาศเย็น
มาอาม
อ่า
เราจะช่วยไหม
เสียสีหนาหนาวใส่เสียเสื้อหลายโตนะครับนอนทำมันขึ้นก็ใส่ถุงเท้า
ไม่ต้องนะ
ควร
อืม
ผมก็คงสองผืนสามผืนไปหลักเพราะว่าอากาศหนาวอากาศเย็นครับช่วงนี้
ไปแล้วนี่
รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพเด้อครับท่านผู้ชมผมเป็นห่วงท่านผู้ชมสุขุทุกคนครับวันนี้ทีมงานกับผู้ลบคนกับยืนยืนขุดไปยางตกมาจากด้านหลังคุณครับเพิ่นบ่ทันกล้าออกออกมาหาหมู่เบ้าเขียดครับเบ้าเขียดเพิ่นยืนกินหยังยืนมากเพิ่นเมื่อเช้านุ่มอามไป
ดีแล้วเพิ่น
ใส่ที่ยิงแม่งนะครับเด้อ
หา
กินหยังก่อน
แม่งแม่ง
กินลาบกินลาบ
นอนตดปูดๆอยู่ในที่นอน
เอาเยอะมาต่อกัน
ครับเพิ่นก็
บังในเตี้ยเนาะ
เบาเขียดเบาอ่า
อาม
อืม
เบาไกลเนาะครับ
เลข
ตั้งตั้ง
เพิ่นก็เป็นคนพิเศษแน่ถ้าเพิ่นเฮ็ดอิหยังผิดพลาดหรือว่า
เออตั้งอ๋อ เอาเลย
เอาถูกก็
อะไรที่เพิ่นเฮ็ดบ่ถูกบ่ควรก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้
มา
โอ้ไฟไฟไฟไปยืมเนี่ย
ชม นำนะครับ
มา
ไฟไม่ไปยืมเนี่ย
แต่แต่บอกกับผม
เขียดไฟ
หลายๆคนลางเที่ยก็เฮ็ดในสิ่งที่บ่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านไว้นำนะครับ เพราะว่า
เอาอยู่วะ
จังไดก็คือ
เอาไฟไฟ
เอาวะอ่ะ
ด้วยความตั้งใจจริงนะครับ
เอาไฟ เอาไฟไม่หนีไฟสิจุดนะ
มาขอโชคขอลาภนะครับเดี๋ยวทีมงานขอไป
เดี๋ยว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  สองครับเดี๋ยว
มาท่านผู้ชม
อ่า
อ่าเนาะ
จุดธูปกันอยู่นะครับผมนะมาครับผม มากราบไหว้ บอกกล่าวกับศาลปู่ตาเมืองสวงไปพร้อม ๆ กันนะครับผมนะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเนี่ย 93 เข้าเต็มๆนะครับ กับเลข CMC นะครับ อืม
เพื่อเป็นการตอกย้ำความมั่นใจอีกจักรอบหนึ่งเดี๋ยวให้ป้าต้อยแล้วเขยาวเซียมซี่
ครับผม ครับผม
งวดนี้
อืมแม่น
สามสิบธันวาหกห้าครับท่านผู้ชม
ครับ แม่น
มาแล้วไป
แล้วแล้ว
มา ตั้งนะโมก่อน
อ่ะ
นะท่านผู้ชมเพิ่นพร้อมไป
ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สา
อ้าวมาวิน
ธุสาธุเด้อมื้อนี้ลูกหลานทีมงานมาวินชาแนลอัมพลชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมปะต้อยคนมีเส้นพอบักแลคนเดิมพร้อมด้วยทีมงานบ่าวชัยบ่าวเขียดและบ่าวไก่นะครับท่านผู้ชมก็ได้เดินทางมาทางพี่ละครับอำเภอเมืองสรวงเพื่อมากราบไหว้ขอโชคขอลาภตามต่อให้กับท่านผู้ชมอีกงวดหนึ่งนะครับก็คือ ของงวดวันที่ 30ธันวาคม 2565 เพื่อเป็นการส่งท้ายนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ FC ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับโชคลาภกันสุขหูสุขคนให้การมาขอโชคขอลาภตามต่อให้กับท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่แล้วป้าต้อยคนมีเส้นเพิ่นเขย่าเซียมซี่เขาด้วยครับท่านผู้ชม เขาเลขเซียมซี่นะครับเก้าเก้าสามนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นให้เขาสุงวดในการมาขอโชคขอลาภที่ศาลปู่ตาเมืองสรวงนะครับท่านผู้ชมอ่างวดนี้ก็จะมีการขอโชคขอลาภในการเขย่าเซียมซี่พร้อมด้วยเลขไข่อยู่ในของและการจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภกับปู่นะครับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้นะครับทีมงานอ่าเตรียมขอโชคลาภของปู่ปู่ตาเมืองสรวง ซึ่งเป็นที่อ่ายึดเหนี่ยว ซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนสถานที่แห่งนี้คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และลูกหลานก็ได้มาขอโชคขอลาภนำปู่หลายครั้งหลายหนปู่ก็ให้สุงวดให้ทุกครั้งที่มาเพราะว่าปู่เป็นผู้มีศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีหูแก้วตาทิพย์เป็นผู้วิเศษเป็นผู้ผู้มีความเมตตาเป็นผู้สงสารโปรดให้โชคลาภกับลูกหลานตลอดการเดินทางมาขอโชคขอลาภเพราะฉะนั้นแล้ว เพื่อเป็นการส่งท้ายปีใหม่อ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้โชคให้ลาภกับ FC ท่านผู้ชมทั้งบ้านงวดนี้ขอปังปังๆสามตัวตรงๆ ของเลขท้ายและวันที่หนึ่งงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตรงๆแล้วปูเด้อขอให้ปูเมตตาสงสารโปรดหาให้ลูกหลานด้วยเถินสาธุ
ยายวินยายวินไปแจกกัน
ครับ
แจกกัน
บรรยากาศกำลังดีนะครับผมหนาวนะครับ อืม
ปีนี้รู้สึกว่าหนาวกว่าทุกปีเนาะ
แม่น
ครับอากาศ
นะครับ
บรรยากาศกับซี่เย็นหนาวๆผู้ใด
ท่านผู้ชมก็ เดี๋ยววันนี้มาขอเลขธูปเลข
อ่าโควิดแน่ๆก็
CMC ตามเหมือนเดิมแล้วก็เลขของคือเก่า
ยับออกหากันด้วยครับท่านผู้ชม เพราะว่าสารโควิดนี่ครับร่างกายในการแข็งแรง
นะครับ ห้าเพิ่นใหายเจ้าคือเก่าจะมดหลุดมือมดสินได้โชคได้ลาภกันของงวดวันที่ 30 ธันวาคมนี้ 2565 นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆงวดงวดนี้นะครับผมนะ
อืม
อืมห้าเพิ่นประทานโชคลาภให้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้หมู่เจ้าได้มีเงินใส่ในปีใหม่กัน
แน่
นะครับผมนะ
นะ เรียนสิ
ได้เรื่องฉลองกันเนาะ
อะ CMC ก่อนเลยครับท่านผู้ชมนะครับผมนะ
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งป้าต้อยเขย่าเซียมซี่กัน
คนให้ป้าต้อยเราเซียมซีครับโชคลาภกับ ปู่ตาเมืองสวงครับท่านผู้ชม
เออคือปูตา
ส่วนเลขของเดี๋ยวขอจะเบิ่งเอง
ลูกหลานป้าต้อยคนที่เรียนก็ได้มาขอโชคขอลาภกับปู่ปู่สิไอ้ตัวใดของวันวันที่สามสิบธันวาหกห้าเนาะค่ะปู่หยิบมาเลยเด้อค่ะ
อืม
ลืมไป
อ้าว
บางกล้องนุ่มอามกันท่านผู้ชมขอตัวให้หลาย
หนักไปเนี่ย
ลืม
เฮ้ย
ออกมาแล้วครับ
รุนแล้วไม่แรก
ไม่แรกครับท่านผู้ชม
หมายเลข
ได้หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าเหมือนเดิมนะครับผมท่าน
หมายเลขเก้า
หมายเลขเก้าครับ
ผู้ชม
หมายแรก
หมายเลขเก้าครับท่านผู้ชมอ่า
เก้ากับหก ตัวเดียวกัน
เจ้านี่กับปูเนาะ
อืม
เก้าหกเป็น
หมายเลขเก้าครับหมายแรกได้หมายเลขเก้าครับ
ไปเลย
คำว่าปูนี่มันเก่าครับ
ปูตาเมืองสวงครับ
หมายที่สองครับ
หล่นแล้ว
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
หมายที่สองครับออกมาแล้วครับ
หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้าครับผม
หมายเลขห้าครับท่านผู้ชม
ได้หมายเลขห้า
หมายเลขห้านะครับ
หมายเลขห้าหมายเลขห้าครับเก้าห้า
อืม หมายที่สามนี่ห้าม อย่าว่า อย่าบอกว่าว่าเป็นสอง
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาต
จะเป็นสามเด้อ
แน่
ทะเบียนรถข่อยเลยเด้อ
คนถูกหลายครับ
เก้าห้าแล้วครับท่านผู้ชม
อย่าบอกว่าเป็นสอง
สี่มั้ง
สาม
แต่ยังว่าสี่เนาะ
หนาว
เอา
สามมา
ผู้ใดจะถือ
เก้าห้าอะไรครับท่านผู้ชม
อืม
เจ็บก็ได้
หนูหลายตัวเลย
เอาเว้ากล่าวเนาะ
ออกมาแล้วบางไทยมาแล้ว
อ้าว
ว้าวพอต้องรอก็ถือ
เนี่ยล่ะ
สี่มาทาง
นั่น
นั่น
เอาแล้วว่ะนั่น
หมายที่สาม
เก้า
เก้าห้าสี่
ตาตา
เก้า
ไม่สุดท้ายเลยหมายเลขสี่ครับ
สี่ท่านผู้ชม
เก้าห้าสี่ครับท่านผู้ชม
เก้าห้าสี่
โอเคครับ
อืม
เก้าห้าสี่
น้องบา
แม่น
บ่ได้ยินเลขหาสี่มาโดนเลยเนี่ย
โอ้ เสียงรถบด
น้องบามน้องบาม
นะ
ตกกับเหล็กเอ่อไม่กันเข้าปู
เอ้า เห็นเก่าที่หา
อื
ได้มากระเท่าของไอ้
ม
เออ
ทนายเก่าที่หาจะมีเห็นเก่าที่หา
อืม เก้าหาสี่ครับท่านผู้ชม
ตกกับเหล็กไม่กันเข้า
เซียมซี
มา
เก้าหาสี่
หลวงปู
อะของน้ำโชค
มา
เอาออก
มาท่านผู้ชม มาเบิ้งเด็กกองกันเอาวิขยาวขยาวขอ
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเปิดได้เขียนเต้นออกดิ
ครับเดี๋ยวไปเบิ้งเลขของกัน
ติดแท่ง
อ๋อเจ้า
ครับท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต่อ
ไปที่แรกเลยจ้ะ
โอ้วันนี้ผมเตรียมของมาเยอะงบมาเยอะวันนี้
ไปครับเป็นการ ขอ โชคลาภน้ำการขอของเลขไข่ในของให้นุ่มอาเป็นผู้จับไข่นะครับท่านผู้ชมนะครับ
อืม อืม
มาจับไพ่
จับไข่ในของ
ครับผมมือบริ
ขยาว
ห้ามห้ามจับไข่ในกางเกง
จับไพ่ด้วย
แม่เขาให้มาบันหลายบันไดเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้จะบอกหางบอกว่า
เออ
เตรียมแล้ว
สาธุ
จะเบิ่งเอาเด้อ
เอาบัดนั้นมาถามพวกหมอปุ่นขึ้นอีกอะไร
นั่นถอดเลยดิถอดเลยดิ
วางไว้
ของคนมัก
อันนี้เขย่าไว้นี่
เดี๋ยวแล้ว
เขย่าบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่อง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 นะ
เฮ้ยอย่าอย่าเปิดนะอย่าเปิดนะ
มาเปิดมาเปิด
อย่าเปิดนะ
อันนี้เพิ่งเขย่าเลยปะ
เอาให้ดังนั้น
เออเออดังแบบนี้เอาไหมลูกอีกครั้งนึง
ห้อยอย่าลิ้นแห้งและฝาเปิดได้ล่ะ
โอ้ยเปิดลิ้นแห้งหมดมันไก่นั่นเปิดแล้ววันนี้แห้ง
ปึ๊บ
นะ
ไข่น้ำโชคลูกลูกแรก
หมายเลขห้าครับผม
หมายเลขห้าครับ
ห้า มาแล้วหนึ่งละ
หมายเลข
ไข่
หมายเลข
ห้า
ใบแรกหมายเลข
ห้า
มาแล้วตรงกันแล้ว
ห้าครับท่านผู้ชม หมายเลขห้า
ห้านะครับ อืมปึ๊บ
เอาเขย่าอีก
จะบอกด้วยตรงกับเซียมซี่นี่
อืม
อืม
นะครับท่านผู้ชมหมายหมาย
เขย่า
ถ้าตรงนี่จัดหนักเลย
หมายเลขไข่ตัวแรกหมายเลขห้านะครับ
แมน ถ้าตรงนะ
เหมาลัดหมดแผง
อืมต่างจากก่อนเอาดิปิ้งอยู่
พอดีเดี๋ยวจะเสียพี่ดีครับ
เออปิ้งอยู่จังหน่อยหนึ่ง
อ่าเปิดแท่งเด้อ
มันนั่นหาบ่ มา ผู้มี
ว่ามันไม่มี
เอาแล้ววัน เต็มที่ได้บ่ ต้นหาซีจับกิน
เนี่ยมีพูดบ่ล่ะ
ทำทุกอย่างถูกขั้นตอนเหมือนเลย
จับกิน
หมายเลขสี่ครับ
นะ
อ้าว
เอ้า
เอาเดี๋ยวก่อนกินแล้วพอไข่มาได้
ห้า สี่ครับไข่ใบที่สอง
เห็นปะ
หมายเลขสี่ได้
หมายเลขสี่
ห้าสี่
หากับสี่อย่าบอกนะว่าโตสุดท้าย
เอาขึ้นตุ้น
งานนี้ไม่อึดตึง
มาแน่นะครับท่านผู้ชม อะ อันนี้เห็นเห็นครับนี่
แสดงว่า ปูเป็นมักลิ้น
บริสุทธิ์ใจเห็นเห็นเลยเนี่ย ได้เปิดเบิ้งได้แต่แข้งเบิ้งครับน่ะนุ่มอาเพิ่นเฮ็ดตามสูตรของเพิ่นน่ะ
เอาไปพอพอ
หืม
อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ห้า
อ่าอยาก
มีพูดบ่ล่ะ
บอแบบจับเสีย
ลูก
มันจะเสีย
มือเป่า
สุดท้าย
มือเป่าอะไร
หืม
หยุด
หมายเลขห้าครับผม
เอ้ย
ได้ใจขึ้น
โอ
ต่อมือ
้ย
หมายเลขห้าครับ
ใจขึ้น
ห้าสี่ห้า
อืม
หาซี่หา
ห้าครับท่านผู้ชม
งาน ห้าสี่ห้าแต่เดี๋ยวเบื้องที่ก็เป็นเก้าก็ได้
ไข่ใบที่สามใบที่ห้า
หืม
จับมือบอกคนใจ
กับ เลขเซยมซี่ได้เก้าหาซี่เด้
แมนห้าสี่ห้า
เลขใครได้หาซี่หา
ห้าสี่ห้า
แมน
ท่านผู้ชมตามนี้ครับ
ตรงกันเลยครับท่านผู้ชม
เป๊ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
นะครับ อืม ตรงกันเป๊ะท่านผู้ชมนะครับ
แต่มือขึ้นเผยไป
แมน
ก็คือว่าได้
รับนาลืมเลยล่ะ
ได้ทั้งมาห้าสี่สี่ห้าเลขเลขเซียมซีได้มา
เอาเที่ยว คุณได้ยังไปมาเที่ยว
จับอีกจับ
โอ้ย
เก้าสี่หาเนาะเก้าหาสี่เก้าสี่หา
อีกจับอีกเลยจับอีกเลย
นั่นหันหลังให้แล้วนะ
แล้วก็เลขอ่าไข่ได้มาห้าสี่ห้าโอ้ยบังไข่ไปแล้วดิ
นะครับท่านผู้ชม
ได้ครับท่านผู้ชมเนาะ
ล้มกับแห้งครับท่านผู้ชม
เอา
เซฟซี่อะไรแล้วครับ
เดี๋ยวไปดูเลขทูบกันดีกว่า
ใครใน
แม่นเดี๋ยวไปเบิ่งเลขทูปกัน
ว่าเพื่อนจะให้แบบไหนยังไงกัน
อะไรแล้วครับท่านผู้ชม
มาดูกันครับผมไปโอเค
เซฟซี่ได้ที่แปด
เดี๋ยวไปดูเลข
นะมาดูเลขทูบครับผม
หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ตัวเลขของวิน
สี่แปดหนึ่งครับท่านผู้ชม
เลขทูบนะครับ ของปู่ตาเมืองสวงนะครับ 481 นะครับท่านผู้ชม
อ้าว ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ทูบหลังๆคืออะไร ทูบหลังๆเป็น 018
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลข
ทูบหลังเป็น 018 นะครับท่านผู้ชมทูถูกที่ทีม
อืม
ผมสังเกตเห็นเบาเขียด
งานขอได้คือ
อืม
ยกมือไหว
481 นะครับท่านผู้ชมอะตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
ผมว่าจะว่าอย่างนั้นครับท่านผู้ชมเนาะ
ศูนย์หนึ่งแปดแล้วก็สี่แปดหนึ่งนะครับ
ชมนะครับท่านผู้ชม
โอเคครับ
มองไหนเขาวังนั้นดิ
ว่า
โอ้เบาเขียนล่ำ
เห็นเห็นเลขข้างหล่างว่าหนึ่งแปดหนึ่ง
โอ้
ล่ำเหรอครับท่านผู้ชมเอ้ยต่อกันได้ต่อกันได้พิเศษอ่าพิเศษมาเขียนว่าพิเศษแล้วแล้วนุ่มอาต้อยจากหน้าที่หนึ่ง
เออ อืม อืม
โอ้
อะ โอเคไป โอเค
อะโอเคครับท่านผู้ชมขอดังๆอีกสักสองตัวเนี่ยได้ตัวไหน
หมดรอบแล้ว
ขอดังๆฮะ
เห็นบ่
ไอ้หยัง
น้องแม่นี่เฮ้ยน้องแม่เฮ้ย
แต่แม่ละล่ำอ๋อเพิ่นเพิ่นเห็นแต่แม่ล่ำอยู่เมื่อกี้
น้องแม่
อ๋อเพิ่นเห็นเจ้าแม่น
อ๋อ
มีไม่เห็นเหรอครับ
างล่ำ ขอขอจากสองตัวดังๆนะตัวไหนเอ่ะข้างสุดท้ายเลขตัวไหน
อืม อย่าเบิ่งเลขทูบอย่าไปเบิ่งเลขทูบเลย
สี่เปลี่ยนเลยครับ
สี่แปดเอาสี่ใส่เลขถูกเลย
สี่แปด ฮะ
เท่าไหร่ก่อนตัวไหนอีกก่อน
สี่ครับ
สี่
สี่สี่หยัง
สี่แปด
สี่แปดเอาคือกันเลยสองสองเทียเลย
สี่แปดจบข้าว จบเลยเอาเอาวินเอาเอาหนักเพื่อนไปเราจบเอาตามนะครับผมเออบาเก็บวันที่แปดพอดีเอานะครับ
อ่ะไปเบิ่งเลขถูก เอาเขียนว่าสี่แปดแล้วก็สี่ใส่เลย
ก็ได้ดูเลขทูบแล้วครับผมนะสี่แปดหนึ่งกับศูนย์หนึ่งแปดนะครับผมนะ
ตัวไหนก่อน
เออ
หกหกสี่
อีหยังกว่า
หกหกสี่ดัง ๆ อีกรอบนึงมั้ง
เอสี่
อีหยังก่อน
อาสี่
หาสิ
มาหันคือว่าหกสี่อยู่ทำไมไม่เหมือนเดิม
อ้าว ไม่รู้นะกับบ่าวเกียรติเนี่ย
เอามาอีกรอบนึงมั้งตัวไหน
สี่แปด
สี่แปด
สี่แปด เอ้ากระตรงก็เลขทูบแล้วสี่แปด
อ้าว
อ่าโอเคครับผมตามนั้นครับผม
สั้น หยุดอยู่แค่นี้
คุณผู้ชม
เออนะครับเป่าเกียรติเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นนั่งสมาธิเนาะ
สามสามเกียร์เลยสามตัวเลยครับ
เออนะครับ เอาท่านผู้ชม เอาแค่นี้นะครับผมนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมอาร์มคน Channel มาวิน Channel ทองแหลกคนเดิมนะครับบ่าวชัยบ่าวเขียดบ่าวไก่ป้าต่อยคนมีเซนส์มากันครบทีมเลยนะครับ วันนี้นะครับ มาขอโชคขอลาภของงวดวันที่ 30 ธันวาคมนี้ 2565 นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆรวยๆเด้อ ปูเอ้ยงวดนี้เอาเขาอีกเด้อปูเด้อจัดไปปังๆเด้อปูเด้อ เออเฮงๆรวยๆเด้อปูเด้องวดนี้เด้อปู ไปท่านผู้ชมสำหรับนี้ สวัสดีครับผม โชคดีครับ เฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ